สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สะพานเฉลิมพระเกียรติ หกรอบพระชนมพรรษา เพื่อข้ามไปยังฝั่งอุบล เส้นทางนี้ยังไม่สามารถข้ามได้ มหาอุทกภัยตอนนี้อ่อนแรงลง คงทิ้งร่องรอย เจ็บช้ำไว้ให้เห็น ดังที่ปรากฏ ขอให้ลดลงไวกว่านี้ เอาใจช่วยผู้ประสบภัยทุกๆท่าน ได้เข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ และภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือกุดปลาขาวนะครับ สะพานหกรอบพระชนมพรรษานี้ก็เป็นการเป็นสะพานที่ข้ามกุดปลาขาวไปยังฝั่งอุบล แต่วันนี้เวลานี้นะครับ โดยประมาณหกโมงเช้า ถนนเส้นนี้ยังไม่สามารถใช้การได้เนื่องจากยังมีน้ำท่วมขังสูงอยู่เป็นระยะระยะไปนะครับที่เห็นนี้ก็มุ่งหน้าไปอุบลยังไม่ได้นะครับ น้ำท่วมขัง